ใส่หน่อยเว้ย
จูรอบดึกครับ
อุ่นก่อนให้อุ่นอยู่ ให้อุ่น
ใส่ด้วย
อย่าเพิ่ง
พอ
มีเนื้อย่างครับผมอันนี้เป็นเนื้อย่าง เนื้อย่างครับ นี่เป็นเนื้อจุครับผมนะ เนื้อจุเนื้อก้อย บรรยากาศรอบดึกครับ ตอนตี 3ดังไฟ กำลังสีย่างครับ ผ่านบอล
วันผู้ใดผมเสยแบบ วันผู้ใดว่าเสยผมแบบอยู่มา
ผักใหม่ๆสดๆครับ มีเนื้อแก่พร้อมเอานี่อันวัน
ได้เลย
เพียครับนี่เพียสดๆเลย อันนี้เขาเอิ้นเอียงมัน
ที่ตลาดผมซื้อหมองขามัน
ตลาดแม่ลำไย
เขาออกมาเบิดล่ะ
หมดแล้ว สวยแล้ว
3 4
เกี่ยวผ่านกัน ซอยจูครับมื้อนี้ เอ้ย เอาบางนะครับ ลูกเตาอ่ะ
เออกึดๆเนี่ย
เหนียวเจ็บอะไปหาหมอบ่วะ
ตื่นขึ้นมาหิวข้าวครับ เลยไปชวนพรานบอลมันไปซื้อเนื้อ รอบดึก มื้อนี้พอดี มื้อเกณฑ์ทหารครับมื้อนี้
ยังเนื้อย่างพอ300อยู่บ่เนื้อย่างเลย
ร่วมกันนะ
เป็นแต่ยามนอกบ้าน กินข้าวลังมันตัวนี้
พออยู่บ่
พออยู่แล้ว กินหมด
เป็นได
โอ้ยหอนทองจัดๆครับ
บ่เปิดกันตลาดเลยเว้ย
เออ เดี๋ยวสิไปเอิ้นลุงบุตร
ขอที่หัวเลย
ข้อมองได้เลย
ยายไปขายยังไม่จ่อย
ยังไปควร
ตั้งแต่สี
เติมมาเติม
ให้บอลเนาะไปเอิ้น
เดี๋ยวนะ ฟิวหอบัตไต
ดูรอบดึกครับผม
หมอหน่อยบ่ล่ะ หมอหน่อย
เดี๋ยวไอ้ย่างไปเอา
ก็มาเลยบอลก็มาปาดดีใจ
ความดีเนี่ย ดีใส่หน่อยนึง
โอ้กินเบิดแก้วนี่
ปิดเราบ่เมา ที่แรกก็จำไปมาคุยขนาดนี้
ดูครับ แก้วเฮามันนวดเลิกเลยวะ
บอล
บ่ได้ใส่ดีเนาะ
ขนมพร้อมต้องใส่จังหน่อย
เอาหัวอย่างเดียวบ่
นี่ผักกับ
เหมือนที่ล่ะ
เอาจะลาบก่อน
ลาบอยู่บ่ ลาบยังน้อยอยู่แก้วหล่น
สุดยอดครับ
แต่ของซอยตอนหน่อยไอจิอยู่
หน่อยบ่เป็นหยัง
เนื้อสดครับเนี่ยไปเอามาใหม่
ลาบพอดีใส่แก้วคือเก่า
ผ่านบอล อีพอตะวัน คัก
จุกมัน
มาเด้อครับเด้อมากิน นี่ จุเนื้อ ดึกๆ ว่าอยู่คือบ่ขมว่ะ
ของแซ่บอีสานนี่ติ
ของแซ่บอีสานครับ แล้วก็สิมีย่างครับผม รอ กินทานก่อน ซอยย่างมัน สุดยอดครับ อูอยู่เพียใส่อยู่วะ
ใส่รส ใส่ในแก้ว
ใส่สดหรือเป็นไง ใส่สดหรือเป็นไงบ้าง
เจ๊
ใส่มันสดๆเป็นอย่างอยู่พอนี่
มันสิเป็นหยัง
ใส่รสนี่ แต่เฮาขัวเฮาอันนี้มันก็สา
อันนี้มันต้องอุ่นนี่ อุ่นบ่ได้ ย้านมีพยาธิ
เดี๋ยวย่างไปเอาหม้อ
ตัวนี้ย่างจังมานี่ ย่างปวดขนบ่
เออ ย่างก็ได้ มันอุ่นยาว
อันนี้นะเด็กย่าง เดี๋ยวไปเอาหม้ออุ่นเพียปั๊บครับผม บรรยากาศตอนดึกครับ ตอนตี 3 หม้อพี่อูเพียครับผม บรรยากาศดึกๆ
ลงมาให้อยู่เลย
วัด ทาน แดงๆเลยครับนี่เออสุดยอดเลยนะทานมา
พ่อครับ
เตาหน่อยครับเตาปิกนิก เตาปิกนิก
เอาเอาให้มัน ครับว่าคนเทมันดึกบ้านหรอ
ทานหลายเพิ่นบ่เนาะบัด
บอกแล้วดึงเราจับบอก
เนียนๆลงก็ได้นี่มาใส่แจนี่ โอ้เพียครับมันสิแตกออกเองวะนี่
บ่แต่บ่แตกแล้ว
บูแบบนี้เลยบ่
อืม
มาเป็นที่ใส่ไอ้
จุรอบเด้อครับ
เขียดมองเซลๆอยู่ ข้างหน้า
ว่าสิไปไต่อยู่มันบ่เป็นแต่ใดหรอกมันเป็นแต่แขะอยู่มันล่มไง
ตัวอย่าง
เขียดกับห้องหลายๆครับมื้อนี้
ฝนตกแล้วใหม่ๆดิ
มันตกแล้ว สิแจ้งแล้วนกคุมอึด
งวดเขา งวดเขาพี่
ฮะ
งวดเขางาม
เฒ่าเด้อว่า งัวใหญ่เพิ่นงัวเฒ่างัวใหญ่ งัวพันธุ์ใหญ่แบบหูยาวๆ เดินขึ้นหน้าไป เปิดไฟเปิดนี่บ่
ครับ
หมุนหมุน
ผักชีตามหลัง ยาขาเชื้อยาขาพยาธิเนาะ
เรื่องไทยละเรา
เก็บเลิกปะ
ตลาดแม่น้ำใหญ่น่ะ เอา บัน มื้อนี้ ผ่านบอลเฮามีภารกิจครับมื้อนี้ เฮ็ดหยังเกาะ
อืม ก็ตอบหน่อย
เฮ็ดกระต๊อบน้อยให้ยาย เว้ยหันหน้าไปหยังงี้นี่ ผ่านบอลนะบ่เห็นหน้าเบิดมื้อครับมื้อนี้ไปปลุกเอาเลย คิดฮอดแฮง <laughs> มาเด้อครับเด้อ มา จูรอบเด้อนำกัน พี่น้อง แจ่วบี ผมจะว่าล่อใส่เพียอยู่ตอนนี้ กำลังอูเพีย นี่ครับผักเฮา อันนี้เขาเอิ้นผักหยังนี่ ฮะ
1 ปี
หอมเปรย์ อันนี้สะระแหน่ ผักชีครับต้นหอม ใบมะกรูดครับ
อาหารเยอะ
ผักเฮามีเพียบครับผักเฮา ซื้อมา จูเลย เฮ้ย หัวหน้ามาใส่เกียร์อะไรเนาะบ้านนี้หัวหน้ากู
ข้าวเดียวน่ะมัน
เราตื่นบ่ล่ะ มาอยู่บ่
บอกลีลาเด้ บอกเลยอย่าลีลา
เนี่ยครับ
เกิดมากินเลยเปล่า
พ่อใหญ่อ้วน เพิ่นไปปลุกพรานวุฒิมา จูรอบเดึกว่าซั่นพรานบอลว่าอย่าลีลาว่าซั่น เดี๋ยวปั้นเหนียวเลย
เนี่ย เนี่ย
ลุงเนียงลูกของน้ำ เดี๋ยวรอกินย่างครับ
เกลือเป็นเม็ดเม็ด
โอ้ยใส่หลายโพด
เกลือ
เสียตัว
ตลาดบ่
ไปแล้วครับ รอบดึก ไทบ้านมันก็ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับ
บ่ได้เด้เฮ็ดสุกแล้วบ่ได้
นี่ นี่ เพีย
นี่อีวัน
โอ้ เพียแตก
ฮะ
เพียแตก เพียแตก
แตกอยู่บ่
โอ้ย มัน
มันออกมาแต่นี่บ่ มันบ่
แตกมันได้ออกนี่เลย
แตกปุดๆแล้วเนาะ
เอามา มา
โอ้โห แตกเลย
โอ้ ใส่น้ำบ่ล่ะ
เงินเดือนออกครับมื้อนี้ ก็เลย
โอ้ย
เลี้ยงเพิ่นจักหน่อย
พอดี
มันใส่น้ำหลายติ
เดี๋ยวตัว
มันหลายเลย
เดี๋ยวใส่แก้วดี
เนี่ย จูเฮา จูเฮากินเบิดมื้อนี้
บ่เบิดบ่ถิ่ม
เอามันเบิดติ
มาแล้วครับ พรานวุฒิเนาะ
พูดตรงนี้ พูดนี้ พูดนั้น
มา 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 มาเฮีย
โอ้ เจ้ากรมนี่เห็น
สาเหตุที่ว่าขูดออกนี่คือหยัง
ขูดขนออก
ขนมันบ่นี่ ยังไงไหม จูนี่
ซื้อตลาด
ซื้อตลาดแม่ลำไย ไปกับพรานบอลมากัน นี่ครับ ไปปลุกเอา
นี่สีหูกีตาร์อยู่ที่
นี่สิ ดึง
เปิดนั่งก่อน
ชื่อเขาขาย
โอ้ยสวย
โอ้ย ตี 3 แล้วเนาะ
แต่ต้องไปแต่ 6 ทุ่มพุ่น 6 ทุ่ม
แต่ปัจจุบันยังบ่ผมเด้ นี่คือมอง
เข้าอีกแล้ว
เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้า สงกรานต์
ใส่ถุงไว้ครับ มาใส่ถุงไว้
สงกรานต์
ถุงนั่นค่ะ
ยังไม่ซื้อเนาะ
นั่นถุงนั่น พูน
ถูกจานที่สุด
เอาเนี่ยไป
โอ้สวยจังเลย
ไปเนี่ย ไปทันไหน
ผู้ใหญ่มาเยอะนี่
เออ
เอาอยู่บ่เขา
มันเป็นผู้ใหญ่ที่ไหน
ว่าสิไปเอาทิพเขาแล้วเมื่อกี้เปิดประตูเฮียนบ่ได้ เข้าไปทางใน นะครับเดี๋ยวพันบอลย่างละ
ก็เปิดเลย
อัน ฝาก ผู้ที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้ออัน ผมสิเฮ็ดเป็น2ตอนนะครับอันนี้ตอน
ตอนหนึ่งตอนแรก
แรก
มันมีภาคหนึ่งภาคสองตัว
ที่ว่าสิเฮ็ด แบบซอยจุนะครับ
เขาเรียกภาคหนึ่งกับภาคสอง
แล้วก็ ตอนที่2สิเฮ็ดแบบว่า กินย่างครับผมก็ฝากติดตามเด้อ
ว้าย เรื่องที่
นี่แฮะ
พักกันไป
ไหน ฮะ บอกแฟนครับมันเป็นไหน
อันนี้
พักติโต
ที่มาเมาแต่เด็กขี้น้อมื้อนี้เนาะผ่านบุญเฮา
มีผู้เบิ่งบ่นำบ่ล่ะหรือแท่งข่าวดังเมื่อวานนี่
มีแล้วเนาะ
มีผู้สนใจอยู่บ่
เว้ยสนเข้างัวอย่างมันพันกว่าวิวเลย
เพราะว่าโรคจิต
พันกว่าคน
รังแกสัตว์ว่าซั่น
โอ้ยสน
นี่ครับมือสนเข้างัวครับประจำหมู่บ้านผู้ใดสนเข้างัวในหมู่บ้านต้องบอกอีพ่อบอกพ่อใหญ่อ้วน
แท่งดังเนาะ เออ
เนี่ย ค่าคู่บ่หลายหรอกครับ
บ่ไหว
ร้อยหนึ่งเราน้อยคนหนึ่งครับร้อยหนึ่ง
เรา
เสียบ่
เราน้อยขวดนึงเงินร้อยนึง
ขายยังบ่ ไปมาบ่มีเข้มในบัด
อย่างเนาะ
ออกไว้เอาน้ำมันมา
ไม่เงี้ย
เดี๋ยวให้เพิ่งย่าง สดเนื้อสดๆครับกินกันแซ่บๆ
เนี่ยยัง บ่ได้เลือกมึงเนี่ยเอานอนมึงบางไว้
ก็สิเอาโหลดบ่หรือเขาก็ปาดให้
โอ้
สั่งเอา
ไอ้ก็บอกว่าเอา
สิเอาแต่
เดือกกับแม่มันก็เอานอนอยู่บากๆนั่นอันพาขับรถไปมันนอนเฉยเว้ย
สิเอาโหลดตัวเขาจะเอาตอนนี้เอาตอนใหม่ให้บ่เอาตอนนี้ยังว่า
มาฮอดแถวพี่ภาษาลัก มันโกนนี่
ตาเป็นใหญ่เป็นใหญ่อยู่
ตลาดมา
ลาบอยู่บ่
บัว
ยากยากมั้ง
จู
จัวเลยจัวเลย
จูอย่าง
จูโหลดซอยจูโหลด
หนึ่งเขายังไงเพิ่งจะหนึ่งเขา
ตอนเย็นนึง
เนี่ยเนื้อย่าง
นี่แล้วเขาย่างลาบมึงสิแล้ว ปั๊บ